เอ๊ะรู้สึกว่าเพิ่งทักกันไปไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ เจ๊มารีน่าเอ้ยเจ๊ออกเตเวียน เจ๊ไปไหนเจ๊เจ๊เข้ากล้องก่อนเจ๊เจ๊เข้ามาอยู่ในกล้องก่อนเจ๊ เจ๊ไม่ได้ออกกล้องมานานแล้ว เพื่อนๆเห็นกันหน่อยเดี๋ยวเพื่อนจะคิดถึงเจ๊อย่าเพิ่งไปดิเฮ้ย เจ๊เข้ามาในกล้องก่อน เจ๊ออกกำลังกายหน่อยไหม อืมทักเขาไปทั่ว เดินทักทั่วหมู่บ้าน อ่ะวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นการพาไปเยี่ยมชมเกาะในความฝันนะฮะ ของอัปเดตมาเยอะผมก็ขี้เกียจแต่งเกาะเองไงไปดูเกาะที่เขาแต่งแล้วสวยๆดีกว่านะครับ วันนี้มีอยู่สองเกาะด้วยกันนะฮะเกาะแรกเนี่ยเป็นธีม cyberpunk นะครับ cyberpunk เกมที่กำลังจะปล่อยออกมาให้เล่นในน่าจะวันที่สิบนี้นะฮะเอ้าไม่ออกกำลังกายแล้วเหรอมาลองดูกันนะฮะว่าในเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดแต่งเกาะให้เป็นธีม cyberpunk นะครับเป็นโลกอนาคต หน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับส่วนอีกเกาะหนึ่งเนี่ยผมไปเห็นใน fanpage นะครับเป็นภาพตัวอย่างของเกาะมีอยู่มุมหนึ่งที่ผมเห็นแล้วแบบเออสวยมากจะลองไปตามหามุมนี้ในเกาะเขาดูนะครับสำหรับเกาะแรกที่จะไปนะฮะนี่คือ Dream Address นะครับเป็นเกาะในธีม Cyberpunk นะฮะ ไม่แน่ใจว่าชื่อเกาะชื่ออะไรนะครับต้องลองดู ไม่ได้ชื่อ Cyberpunk ชื่อเกาะว่าโคไซนะฮะ อ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เสาไฟฟ้าเพียบเลย นี่ต้องเพลงนี้ โอ้ขยะกองบนพื้นใช่เลยแบบนี้ แนวแบบอนาคตหน่อย รกๆหน่อยนะฮะของเยอะนิดนึงใช่เลยแบบนี้ มีโซลาร์เซลล์จักรยาน สีสันใช่เลย สีก็ต้องประมาณนี้ นีออนเยอะๆหน่อย ทำไมเจ้าของบ้านเขาไม่เดินเนี่ย ด้านนี้มีเวทีมวยนะครับ ตู้เซิร์ฟเวอร์จะเยอะนิดนึง เต็มไปหมดเลย ของค่อยๆโหลดนะฮะน่าจะแต่งเยอะมาก ที่ยกหนักก็มีทีวีอยู่ตรงนี้ เนี่ยฮะ ความวุ่นวายในเมืองโลกอนาคตนะครับประมาณนี้เลย สิ่งของวางระเกะระกะ เสื้อผ้าตากหน้าบ้าน ตู้เซิร์ฟเวอร์อันนี้อะไร มีชุดให้ใส่อ๋อว่ายน้ำเล่นได้ กำแพงเป็นกำแพงแบบแนวเป็นเหล็กนะฮะ นี่อะไรเนี่ย แผงวงจร ที่ปั๊มน้ำ ไม่มีที่รองน้ำอ่ะอ๋อเหมือนเป็นท่อน้ำทิ้งใช่ไหม เหมือนโดนล้อมรั้วเอาไว้หมดเลยอ่ะ เข้าทางอื่นไม่ได้ครับ เข้าทางอื่นไม่ได้เลย มีทางออกทางเดียว น่าจะอย่างนั้น จริงๆดูเหมือนกับวางมั่วๆนะฮะแต่ว่าน่าจะมีแบบการคิดไว้แล้วว่าอันไหนวางตรงไหนเพราะว่า มันดูแบบเหมือนมีคนมาใช้งานจริงๆอ่ะ เห็นไหมตรงนี้นั่งแบบนั่งกองไฟนะฮะ นั่งรอบกองไฟ ตากผ้าหน้าบ้านถังขยะวางตรงนี้เดี๋ยวก็มีคนมาเก็บไปทิ้ง แล้วข้างบ้านนี้เผาอะไรเนี่ยใบไม้ ดูมีเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเขตของแต่ละบ้านด้วย โอเคเข้าไปดูกันต่อ เป็นถนนแบบให้รถวิ่ง มีรถอยู่คันหนึ่ง สังเกตดูนะครับ คือมันโหลดมาทีละนิดทีละนิดนะ เพราะว่าน่าจะใช้ของแต่งเยอะมากอะในเกาะนี้ ประภาคารเอามาอยู่ข้างในนะครับ ทำโอ๊ะ robot สู้กันเลย ตัวนี้ด้วย ต่อยกันเลย ต่อยกันเลย อืม อ่ะ สนุกอยู่คนเดียว <laughs> ตู้เซิร์ฟเวอร์ ขึ้นไปข้างบน โหลดทีละนิดทีละนิดเลยนะครับ เสื้อผ้าตากกันข้างนอกเต็มไปหมด อ๋อ นี่แบบอยู่เหมือนบนหลังคาใช่ไหม บนหลังคาบ้านอะไรอย่างนี้ เป็นดาดฟ้า คนก็อยู่ด้วยกัน โอ้ ข้างล่างก็มีอีกฮะ ต้องบอกเลยว่าเป็นโลกอนาคตที่รกมากๆนะครับ ไซเบอร์พังเนี่ย เหมือนเป็นซอยแคบๆนะฮะ อารมณ์ประมาณนั้น ติดเสาไฟไปไม่ได้อีก เดี๋ยวผมหาทางออกไม่เจอ <laughs> หลง แล้วเพื่อนบ้านที่อยู่นี่คือเขาจะอยู่ตรงไหนอะ เต็มไปด้วยเซิร์ฟเวอร์ เครื่องเซิร์ฟเวอร์ มาในโซนของบ้านของเพื่อนบ้านนะฮะ ทุกคนอยู่ข้างในบ้านกัน ไม่ออกมา <laughs> พอออกมาไม่มีที่เดิน โซนเพื่อนบ้านนะ เออ ก็ดูแบบอันนี้ดีนะ เหมือนอยู่ในยุคอนาคต ไม่มีแบบพื้นดินให้เห็นอะ ทุกอย่างเป็นเหล็กเป็นปูนเป็นอิฐหมดเลยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นถนนนะฮะ ถนนค่อนข้างแคบตรงนี้ ไม่มีรถ มีร้านเหมือนเป็นร้านค้าอยู่ แต่ของวางระเกะระกะมาก ตรงนี้ก็เป็นถนนที่เชื่อมมาจากตรงนู้น อ๋อ สนามบาส น่าจะเป็นหลักพันชิ้นน่ะผมว่า ของที่ใช้แต่ง เกมเลยโหลดไม่ทัน โอเค นี่คือเกาะในทีมไซเบอร์พังนะครับ ทีมในโลกอนาคตที่ค่อนข้าง วุ่นวายนิดนึง ไปกันต่ออีกเกาะหนึ่งครับ ส่วนนี้คือ Dream Address ในเกาะที่สองที่จะไปนะครับ เกาะชื่อว่าอะไรไม่แน่ใจ เกาะชื่อว่า Nimmerland นะฮะ เป็นในช่วงเวลาตอนเหมือนตอนกลางวันตอนเช้า มีเสียงเพื่อนบ้านทักทายกัน ข้างหลังมีน้ำตกนะฮะ มีของต้อนรับอยู่ตรงนี้ หยิบได้นะครับ เพราะว่านี่คือในความฝัน ทุกอย่างก็จะรีเซ็ตใหม่หมด เปิดดู มีเสื้อ อ่ะ เพื่อความเข้ากับทีมเกาะ เขาได้เตรียมชุดไว้ให้นะฮะ น่ารักมาก ดู เป็นโซนทำอาหารครับ อันนี้ได้มาจากอันนี้ใช่ไหม อีเวนต์ล่าสุด ซึ่งผมยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลยนะ แต่มันย้อนกลับไปได้นะครับ ใครที่พลาดไปก็ทำเทเวลกลับไปได้ ทำอาหารให้เพื่อนบ้านกิน มีผลไม้ด้วยครับ อ๋อ นี่เหมือนเป็นประตู ประตูบ้าน บ้านมีสองชั้นครับ นี่ไงใช้มุมมองแบบนี้อีกแล้วนะฮะ ให้รู้สึกเหมือนตรงนู้นเป็น อ่า หลังคานะครับ ใช้ประภาคาร นี่เป็นโซนเพื่อนบ้านใช่ไหม อ่าลายพื้นแบบนี้ ทำให้รู้สึกเหมือนมีบันไดขึ้นมา เฮ้ยเขาท่าแฮะ โอ้โหความรู้สึกเหมือนเป็นรีสอร์ทอะ เหมือนมาเที่ยวพักผ่อนต่างจังหวัดนั่งได้ไหม นั่งไม่ได้เก้าอี้มันติดกับโต๊ะ เออผมลืมดูเลยเมื่อกี้ว่าเกาะนู้นเพื่อนบ้านมีใครบ้าง สำหรับเกาะนี้มีเลมอนนะฮะมีมาเชลมีดอมนะครับ มีจูดี้ แล้วก็มีเชิร์ฟ โซนบ้านเพื่อนบ้านนะครับดูสวยดูสบายตามากอะ่ะ ดูน่ารักมาก ลายพื้น สองชั้นสามชั้นนะครับข้างบน ข้างบนตรงนี้เป็นที่นั่งพัก โอ้น้ำตกไหลไปตรงนู้น เข้าท่าเหมือนกัน มีเลี้ยงน้องหมาไว้ด้วยฮะ แต่น้องหมาอันนี้น่าจะเป็นอันเก่ารู้สึกว่ามันจะมีอันใหม่เข้ามานะครับใน Toys Day นะฮะ เป็นน้องหมาแบบขยับดุกดิกได้นะครับเป็นของเล่น อันนี้เป็นโซนแบบปั่นจักรยานนั่งโอ้โหบรรยากาศดีครับ เขาแต่งสวยนะอันนี้ นี่เป็นลานเหมือนนั่งชิล บรรยากาศอ่าเหมือนเขาเรียกเป็นอะไรนะท่าเรืออะไรประมาณนั้น มีที่ตกปลานะฮะข้างใน มีเบ็ดตกปลาให้พร้อม ข้างบนก็เป็นร้านอาหาร ร้านอาหารแบบดูค่อนข้างแบบมีคลาสนิดนึงค่อนข้างหรู นี่บ้านเจ้าของแน่เลยขอไปดูหน่อย ข้างในน่าจะแต่งสวย โอ้โหร้านอาหารครับเฮ้ยแต่งสวยมากชอบ เห็นไหมเข้ามารู้สึกเลยอะแบบร้านอาหาร มีประตูหลอกอยู่ตรงนี้อันหนึ่ง เข้าไปไม่ได้ ปิดเอาไว้นะไม่ให้ไป น่าจะเป็นครัวอะไรประมาณนั้น โอ้นี่ก็ร้านอาหารไอ้นี่เหมือนเป็นร้านแบบ นั่งกินเป็นเคาน์เตอร์บาร์ นั่งกินได้ โอ้เขาแต่งสวยนะ ดูเรียบๆง่ายๆแต่ว่าสวย สีสันแบบดูสบายตามาก อ่าโซนห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็น่านอนมากโอ้โห ห้องน้ำสักหน่อยแล้วกันไหนๆก็มาแล้ว อ่ะเข้าห้องน้ำก็ต้องเซลฟี่สักหน่อย <laughs> ร้านเขาหรู ต้องมาเซลฟี่ในห้องน้ำ สวยฮะเออกด จะโคกไป สวยสวย แต่งสวยจริง อือหือนั่งกินข้าวฮะ มีฉากเป็น เหมือนตู้ปลาขนาดใหญ่ขนาดยักษ์อันนี้คือที่ปีน นี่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 มันเป็นที่ปีนเขาไว้ฝึกปีนเขานะฮะ เขาอะแดปประยุกต์มาให้เป็นแบบเป็นกำแพงร้าน ให้รู้สึกเหมือนเป็นตู้ปลา โอ้โหเข้ากันมาก ไม่น่าเชื่อ โอ้โหข้างบนเป็นดินเนอร์ ร้านดินเนอร์ใต้แสงเทียนบรรยากาศเป็นวิวตัวเมือง บนตึกสูงๆนะฮะ ใช้ได้เลยครับ สุดยอดเลยฮะเกาะนี้ แลกกันได้ไหม <laughs> เราสามารถถ่ายโอนข้อมูลได้ไหม อยากพาเพื่อนบ้านมาอยู่เกาะอย่างเงี้ย นี่แผงปลาหมึก ทำไมเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ มันดูเหมือนเป็นภาพวาดเลย แต่นี่คือเป็นไอเทมจริงๆปกติใช่ไหม เออใช่ครับ ผมมีอีกอันหนึ่งที่ไม่ใช่ลายนี้ นี่เป็นโซนแบบอาหารทะเลนะฮะ จับอาหารทะเลมาสดๆ มาประกอบอาหารให้กินกัน น่าจะเรือนะใช่ไหม หรือว่าบ้าน ผมว่าเรือน่าจะอย่างนั้น น่าจะเป็นเรือสปีดโบ๊ทอะไรประมาณนั้นนะฮะ ข้างหลังก็เป็นฉากที่ตกแต่งไว้นะฮะ ให้เป็นขอบเขต คือต้องยอมแบบเซาะพื้นตรงนี้เข้ามาเลยอะ เพื่อทำเป็นเรือนะครับ สวยมาก ด้านนี้คือท่าเรือ บรรยากาศแบบท่าเรือจริงๆ ดูหรูหรา มีคลาส โอ้โห อื้อหือ เขาเลือกของที่มาตกแต่งแต่ละฉากได้เหมาะกันมาก มันเข้ากันดี ดูดีมากๆ ต้องเดินช้าๆนะฮะ มันถึงจะดูแบบบรรยากาศดี เพราะว่าของเขาตกแต่งเยอะ มัน frame rate มัน drop นะครับ เวลาวิ่งเร็วๆ ค่อยๆเดิน ซึมซับบรรยากาศไป เออ ผมลืมเลย ผมต้องหามุมอันนี้ ที่เห็นในรูปที่เขาใช้ อ่า มา present นะครับ ว่าเกาะนี้เป็นยังไง โอ้โห ใช่เลยครับ มุมนี้ เข้าใจวางมุมนะ เห็นไหม feel เหมือนแบบเป็นเกาะอยู่กลางน้ำนะฮะ เป็นปราสาทอยู่กลางน้ำ ใช้ประภาคารเป็นตัวประกอบนะฮะ สามอันข้างหน้า ข้างหลังผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องไปดูใกล้ๆ สวยมาก สวยนะฮะ เกาะนี้ ลองมาเที่ยวเล่นกันได้นะครับ ใครอยากไปหาความวุ่นวายก็ลองไปเกาะไซเบอร์พังดูนะฮะ อาจจะแบบ แหลกๆนิดนึงเพราะของเยอะมาก ส่วนเกาะนี้ค่อนข้างสบายตานะฮะ ดูแบบมีคลาส ดูหรูหรา โอเค สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ